สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงสุขภาพดีกับหมอฟื้นฟูนะคะ ท่านผู้ชมคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจมีปริมาณมากขึ้นทุกปีนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากมีภาวะโรคหัวใจนะคะ โดยในวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการฟื้นฟูหัวใจมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิลาวัลย์ ธีรพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์คะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูหัวใจนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดคุยกันอยากจะเรียนถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าทำไมผู้ป่วยโรคหัวใจจะต้องมีการฟื้นฟูหัวใจคะอาจารย์ มันมีความจำเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คือการฟื้นฟูหัวใจเนี่ยเป็นการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะรอดชีวิตจากภาวะโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วเนี่ยบางครั้งผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยยังมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้ากลับไปออกกำลังกายที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถกลับไปประกอบกิจวัตรประจำวันได้ตามศักยภาพที่เป็นนะคะ
ค่ะ
การฟื้นฟูหัวใจก็จะทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
สามารถกลับไปประกอบชีวิตชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสม ป้องกันการกลับเป็นโรคซ้ำใหม่เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูหัวใจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ทีนี้ เอ่อ หลายๆคนนะคะอาจารย์คงยังนึกภาพไม่ออกค่ะว่าในลักษณะของการฟื้นฟูหัวใจหรือโปรแกรมการฟื้นฟูหัวใจที่เราทำเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือการฟื้นฟูหัวใจเนี่ยประกอบองค์ประกอบหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการได้รับคำแนะนำเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมซึ่งก็จะอาจจะแตกต่างกันในแต่ละภาวะแต่ละโรครวมถึงโรคเดียวกันแต่ว่าผู้ป่วยอายุต่างกันเพศต่างกันความสามารถต่างกันก็จะมีการออกกำลังกายที่เหมาะสมแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ก็คืออาจโปรแกรมอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงก็การควบคุมปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะซึ่งองค์ประกอบสองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็การควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่อการออกกำลังกายแล้วก็การปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญองค์ประกอบหลักสองอย่างนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของการฟื้นฟูหัวใจค่ะ
ค่ะ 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 อย่างนี้ถ้าฟังจากอาจารย์พูดก็เหมือนกับว่าในโปรแกรมการฟื้นฟูหัวใจจะต้องมีการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ทีนี้เอ่ออยากจะให้อาจารย์อธิบายลงให้ชัดอีกนิดนึงนะคะว่าลักษณะของโปรแกรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างคะ ต้องมาออกกำลังกายที่โรงพยาบาลหรือว่าอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วโปรแกรมการออกกำลังกายเนี่ยถ้าโดยทั่วไปเนี่ยหมอขออนุญาตแบ่งเป็นสาม
ค่ะ ค่ะ
อ่า สามระดับละกันนะคะ
ค่ะค่ะ
คือระดับแรกเนี่ยก็คือเป็นขั้นพื้นฐาน ซึ่งจริงๆแล้วสามารถทำได้ตั้งแต่ระยะอยู่ในโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
คือโปรแกรมระ อ่า ระยะนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นระยะที่เบาๆ
ค่ะ
ผู้ป่วยอาจจะเพิ่งฟื้นตัวจาก
ค่ะ
อ่า โรค
ค่ะ
หัวใจหรือโรคประจำตัวของเขานะคะก็เป็นการออกกำลังกายระดับเบาๆ
ค่ะ
เพื่อป้องกันการนอนติดเตียงนะคะให้คนไข้มั่นใจที่จะออกกำลังกายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือทำอยู่ในช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะค่ะ
อันนี้ก็จะอยู่ในโรงพยาบาลได้เลยค่ะ ส่วนระยะ อ่า ระยะถัดมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโปรแกรมขั้นที่ก้าวหน้าขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นการ อ่า หลังจากที่ผู้ป่วยจำหน่ายจากโรงพยาบาลแล้ว หรือออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาออกกำลังกายในระดับที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะผู้ป่วยระยะนี้ก็จะมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น อ่า ระยะที่ผู้ป่วยมาออกกำลังกายที่โรงพยาบาล หรือถ้าผู้ป่วยไม่สามารถออกกำลังกายที่โรงพยาบาลได้
ค่ะ
แพทย์ก็จะแนะนำนะคะว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสม
ค่ะ
การปรับเปลี่ยนปัจจัยเสี่ยงของเขาทำอย่างไรที่บ้านค่ะ
จะให้กลับไปทำอย่างไรค่ะ อ๋อ ค่ะ
ส่วนระ อ่า ระยะสุดท้ายก็คือเป็นระยะที่คนไข้เริ่มเก่งแล้ว
ค่ะ
ก็คือคนไข้สามารถ
ค่ะ
อ่า ออกกำลังกายได้ตามศักยภาพแล้ว เหมาะสมแล้ว ก็จะเป็นระยะที่จะทำยังไงให้ผู้ป่วยสามารถ
ค่ะ
อ่า คงสภาพการออกกำลังกายที่ดีของเขาได้ต่อเนื่องนะคะ
อืมค่ะ ก็คือยัง ยังสามารถออกกำลังกายอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยบางคนพอดีขึ้นแล้วก็หมดกำลังใจ อาจจะบอกว่าบอกพอแล้วก็เลิกออกกำลังกายต่อ
อ๋อค่ะ
ในกลุ่มนี้เราก็เน้นว่าผู้ป่วยควรจะออกกำลังกายต่อไปค่ะ
อืม เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นในครั้งหน้าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ทีนี้อย่างนี้มี เอ่อ อาจารย์มี เอ่อ ข้อบ่งชี้ไหมคะว่ากลุ่มไหนที่ควรจะได้รับโปรแกรมของการฟื้นฟูหัวใจ หรือว่าผู้ป่วยโรคหัวใจทุกรายจะต้องไปคะ มันมีกลุ่มไหนบ้างที่เหมาะสมที่จะเข้าโปรแกรมอย่างนี้บ้างคะอาจารย์
อืม อันจริงๆแล้วถ้าผู้ป่วยโรคหัวใจเอง
ค่ะ
อ่า รวมถึงผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะ
ค่ะ
ในการฟื้นฟูหัวใจมีประโยชน์กับผู้ป่วยเหล่านี้ทุกคน
ทุกทุกคนค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่า โดยที่ว่าผู้ป่วยบางคนอาจจะเหมาะสำหรับการออกกำลังกายที่บ้าน
ค่ะ
ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงมากอาจจะเหมาะกับการออกกำลังกายที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่า เอ่อ เราเป็น เอ่อ มีประวัติโรคหัวใจใช่ไหมคะอาจารย์ แบบไหนถึงมีความเสี่ยงมาก ถึงเรียกว่ามีความเสี่ยงมากที่ควรจะมาเข้ารับการออกกำลังกายที่โรงพยาบาลบ้างคะอาจารย์
ค่ะ คือผู้ป่วยความที่มีความเสี่ยงมากเนี่ยก็ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็ได้แก่ผู้ป่วยที่อาจจะมีการบีบตัวของหัวใจอยู่ในระดับที่น้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือผู้ป่วยที่เคย
ค่ะ
เอ่อ เคยเหมือนขั้น ขั้นว่าเกือบจะเสียชีวิต
อืมค่ะ
นะคะ ผู้ป่วยที่ต้องผ่านการปั๊มหัวใจมาแล้ว แล้วรอดชีวิต
ค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นภาวะที่มีความเสี่ยงสูง
อืม ค่ะ
หรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บ ยังมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก แต่ว่าแพทย์ยัง
ค่ะ
เอ่อ แพทย์ยังรักษาโดยการให้ยาอยู่นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ในกลุ่มนี้บางคนก็ไม่มั่นใจว่าการออกกำลังกายของเขาในขณะเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้ตอนมาออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็แนะนำว่าก่อนที่จะสั่งการออกกำลังกายที่เหมาะสม เขาควรจะได้รับการประเมินก่อน
ค่ะ
ผู้ป่วยเหล่านี้ก็ยังจัดอยู่ว่าใน เป็นความเสี่ยงสูงที่จะออกกำลังกายตามลำพังโดยที่ยังไม่เคยได้รับการตรวจติดตามค่ะ
ก็คือถ้ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ควรจะมารับคำแนะนำมาประเมินก่อนก่อนที่จะกลับไปออกกำลังกายเองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ในในส่วนของโปรแกรมนะคะอย่างเคยไปเห็นนะคะที่เวลาเราออกกำลังกายอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะมีการติดติดเหมือนติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ค่ะ
อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งหรือมันมีความจำเป็นไหมคะที่จะต้องไปติด มอนิเตอร์หรือติดติดดูการทำงานของคลื่นฟ้าไฟฟ้าหัวใจค่ะอาจารย์
ค่ะติดตาม ค่ะ ก็คือถ้าต่อเนื่องจากคำถามที่แล้วว่าถ้าผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงนะคะก็คือการติดตามการขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ค่ะ
รวมถึงติดตามสัญญาณชีพ เช่นความดัน อัตราการเต้นของหัวใจ
ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญที่ว่า
อืมค่ะ
เราจะได้ดูว่าคนไข้ออกกำลังกายแล้ว หัวใจเต้นเป็นยังไง
ค่ะ
ความดันขึ้น หรือความดันเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะเพื่อเราจะได้สั่งการออกกำลังกายที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยเหล่านั้น
อืมค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง
อืมค่ะ
ที่จะออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้มีระยะเวลาไหมคะเพราะว่าอย่างบางคนเพิ่งเป็นนะคะเพิ่งมีอาการผิดปกติของโรคหัวใจแล้วก็เออน่าจะเข้าไปทีนี้ถ้าหลายๆคนเป็นมานานแล้วนะคะอย่างนี้ยังมีความจำเป็นไหมคะที่จะต้องเอ่อมาเข้าโปรแกรมการฟื้นฟูหัวใจหรือว่ามีระยะเวลาเอ่อช่วงยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ อืม จริงๆถ้าอันนี้ก็คือเรียนว่าการฟื้นฟูหัวใจเนี่ยแต่ละบุคคลอาจจะไม่
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะมีความ อ่า ได้รับการฟื้นฟูหัวใจในช่วงระยะแรกๆแต่ในขณะที่บางคนอาจจะต้องติดตามไปตลอดเป็นการกระตุ้น
ค่ะ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าหลัง
ค่ะ
หมอ หมอยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดการ
ค่ะ
อ่า หลังการผ่าตัดหัวใจ
ค่ะ
ในช่วงระยะแรกเนี่ยหมอก็จะนัดคนไข้มาในช่วงหลังจากที่ อ่า กลับบ้านไปก็จะมานัดมาครั้งแรกในช่วงประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงหก สัปดาห์
ค่ะ
โดยที่ก่อนที่จะจำหน่ายจากโรงพยาบาล ก็จะให้คำแนะนำผู้ป่วยก่อนว่าในช่วงหนึ่ง
ค่ะ
อ่า หนึ่งเดือนหรือ สี่ถึงหก สัปดาห์เนี่ยเขาควรจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะนัดมาติดตามเพื่อจะดูว่าคนไข้สามารถออกกำลังกายแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรนะคะ แล้วก็นัดติดตามถ้าคนไข้ดีขึ้นแล้วก็จะนัดติดตามห่างขึ้น โดยจะให้โปรแกรมคนไข้ออกกำลังกาย
อืมค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามความเหมาะสมตามระยะนั้นๆนะคะ
อืมค่ะ
โดยทั่วไปก็คาดหวังว่าคนไข้จะสามารถอยู่ในระยะคงสภาพได้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ประมาณ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนค่ะ
หลังจากที่มีเอ่อภาวะหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าตามคำคาดหวังแล้วก็คือผู้ป่วยที่สามารถคงสภาพได้ในระยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง ปี แล้วก็สามารถจำหน่ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาล หมายถึงว่าจากโปรแกรมการรักษาได้แต่มีผู้ป่วยหลายคนที่หมอพยายามบอกว่าคนไข้ดีขึ้นแล้ว
อืมค่ะค่ะ
แต่ผู้ป่วยยังเห็นความสำคัญของการมาฟื้นฟูหัวใจ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะนัดติดตามต่อเป็น
อืม
หนึ่ง ปีละปีละครั้ง เพื่อมาดูว่าผู้ป่วยเหล่านี้ยังสามารถอยู่ระยะคงสภาพได้
ค่ะ
หรือว่าอยู่ระยะที่ว่าคนไข้เริ่ม หอกห่างจากการออกกำลังกายเริ่ม
อืม
ควบคุมปัจจัยเสี่ยงไม่ได้แล้ว ในอันนั้นก็อาจจะต้องปรึกษากับคุณหมอ
ค่ะ
ที่เชี่ยวชาญอาจจะเป็นคุณหมอด้านหัวใจทางอายุรกรรม
ค่ะ
หรือคุณหมอทางด้านผ่าตัด หรือคุณหมอทางด้านเบาหวานอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพื่อช่วยกันดูแลรักษาผู้ป่วยแต่ละรายให้ดีขึ้นแล้วก็เหมาะสมค่ะ
อืม ค่ะ ก็เห็นภาพมากขึ้นถึงความจำเป็นของการทำโปรแกรมลักษณะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะ ทีนี้มีข้อสงสัยว่าอย่างบางคนนะคะ เราเห็นผู้ป่วยโรคหัวใจที่อย่างโดยเฉพาะผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวที่เหนื่อยบ่อยๆนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมีขาบวม เดี๋ยวมี เอ่อ อาการเหนื่อยนอนราบไม่ได้ ผู้ป่วยเหล่านี้จะยังสามารถออกกำลังหรือทำการฟื้นฟูหัวใจได้หรือเปล่าคะอาจารย์ เพราะว่ามันดู
ค่ะ
ดูค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จริงๆแล้วคือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะคะคือถ้าเขาเป็นหัวใจโตหรือว่าบางทีภาษาชาวบ้านเรียกหัวใจวาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นระยะที่สัญญาณชีพไม่ดีนะคะความดันยังต่ำ
ค่ะ ค่ะ
หัวใจเต้นเร็วมากเลยนะคะ ในระยะนั้นเขาก็ยังไม่ปลอดภัยที่จะออกกำลังกาย
ค่ะ
โดยเฉพาะออกกำลังกายที่ระดับหนักเกินความสามารถของเขานะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ใน ในระยะนั้นก็อาจจะเป็นข้อห้ามในการออกกำลังกายนะคะแต่บางครั้งเนี่ยคุณหมอทาง
อืมค่ะ
เอ่อ เจ้าของไข้อาจจะปรึกษาคุณหมอทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้ช่วยดูตั้งแต่ในระยะโรงพยาบาล สิ่งที่อาจจะทำได้ ถ้าคนไข้มีอาการเหนื่อยอยู่แต่สัญญาณชีพคงที่แล้ว
ค่ะ
บางครั้งก็จะแนะนำในส่วนของการออกกำลังกายที่ระดับเบามากๆ
ค่ะ
เช่นการออกกำลังกาย
ค่ะ
การหายใจ การฝึกหายใจนะคะ
อ๋อค่ะ
การ เอ่อ ฝึกการผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เขาสามารถหายใจได้ลึกนะคะ เพราะคนไข้เหล่านี้บางคนหายใจตื้น
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ บางคนเครียดตกใจนะคะก็กลายเป็นยิ่งหายใจเร็ว
ค่ะ
สัญญาณชีพเขาก็จะยิ่งแย่
อืม
บางครั้งการให้ออกกำลังกายระดับที่เบาๆ
ค่ะ
ในลักษณะการฝึกหายใจ การ เอ่อ ขยับข้อต่างๆ เพื่อให้ปอดได้ขยาย เช่นข้อไหล่ หรือการขยับข้อ เอ่อ ข้อส่วนของข้อใหญ่ๆ เพื่อป้องกันการติดนะคะ การติดของข้อ
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เราก็สามารถทำได้เป็นระยะแรกๆนะคะ
แสดงว่าโปรแกรมหรือการ เอ่อ ให้การออกกำลังกายก็จะแตกต่างไปใน
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ เอ่อ ลักษณะของคนไข้ ลักษณะของความรุนแรงของการเจ็บป่วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะ เอ่อ อย่างสมมติว่าถ้าเราเป็นคนปกติหรืออาจจะมีความเสี่ยงของภาวะโรคหัวใจนะคะอาจารย์แต่ยังไม่เป็นมีความจำเป็นว่าก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะคะ หรือก่อนที่เราอย่างเดี๋ยวนี้เขาชอบ เอ่อ ปั่นจักรยาน มีงานปั่นจักรยาน มีงานไตรกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะไปออกกำลังกายได้เลย หรือจริงๆแล้วเราควรจะรับคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนที่จะไปออกกำลังกายคะอาจารย์
ค่ะ คือ เอ่อ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าผู้ป่วยสามารถประเมินตัวเองเบื้องต้นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือผู้ป่วยที่ถ้ามีโรคหัวใจ
ค่ะ
นะคะ หรือมีอาจจะมีเป็นเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนซึ่งก็จะมีความเสี่ยงกับการเป็นโรคหัวใจเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ป่วยไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ๆอยากไปปั่นจักรยานแบบไปวิ่ง
ค่ะ
ไปวิ่งเพื่อพ่อวิ่งเพื่อแม่
อืม
ปั่นเพื่อพ่อ ปั่นเพื่อแม่ แล้วเขาไม่เคยออกกำลังกายระยะ
ค่ะ อืม
นานๆ แล้วก็หนักๆมาก่อน
ค่ะ
ในกลุ่มนี้ก็มีความจำเป็นนะคะ ก็หมอก็แนะนำว่าควรจะมาประเมินก่อนที่
อืม ควรจะมาปรึกษาแพทย์ก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าผู้ป่วยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่รุนแรง
ค่ะ
ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วการไปปั่น ปั่นจักรยานหรือการวิ่งที่ไม่ได้หนักเกินกว่าที่เขาเคยทำได้
ค่ะ อืม
ในกรณีนั้นเขาก็สามารถไปออกกำลังกายได้
อืมค่ะ
นะคะ โดยคิดว่าคนไข้ก็ปลอดภัย ในลักษณะนี้เขาอาจจะไม่ได้ อืม อ่า มีความเคร่งมากที่จะต้องมาปรึกษาแพทย์
ค่ะ
ซึ่งก็แล้วแต่ผู้ป่วยแต่ละคน แล้วก็การออกกำลังกายว่ามีความรุนแรงมากน้อย
ค่ะ
หนักเบามากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์แล้ว เอ่อ อาจารย์พอจะแนะนำข้อสังเกตหรืออะไรที่ เอ่อ คน เอ่อ ท่านผู้ชมอาจจะไปสังเกตที่บ้านว่า เอ๊ะ เรามีอาการแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราอาจจะมีอาการผิดปกติขณะออกกำลังกายนะคะ ที่ควรจะต้องมาพบแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
มีอาการแบบไหนที่ เอ๊ะ ถ้าเป็นแล้วก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อก่อนที่จะออกกำลังกายในครั้งต่อไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเคยออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าสิ่งที่สังเกตก็คือถ้าผู้ป่วยขณะออกกำลังกายลักษณะเดิม ความหนักเท่าเดิม ระยะเวลาเดิมๆ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่สามารถออกกำลังกายได้
ค่ะ
นะคะ ที่เข้าที่เขาทำหรือว่า
ค่ะ
มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบ
เจ็บแน่นหน้าอกค่ะ
มากเกินกว่าที่เขาเคยเป็นนะคะบางคนไม่เคยมีอาการแน่นหน้าอกเลย
ค่ะ
แต่พอออกกำลังกายระดับเดิมแล้วแน่นหน้าอกนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเขาอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างของร่างกายเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าก็ควรจะมาพบแพทย์
ค่ะ
อาจจะเป็นแพทย์ทางอายุรกรรมโรคหัวใจประเมินด้วย
ค่ะ
หรือว่าอาจคิดว่าแพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจอาจจะส่งต่อมาหลังจากที่ประเมินแล้วว่าก็ไม่มีข้อห้ามอะไรในการออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็จะส่งมาเพื่อรับคำปรึกษาต่อกับหมอทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจค่ะ
อืมทีนี้ เอ่อ พออาจารย์พูดถึงอย่างนี้ ก็เลยเป็นประเด็นอยากจะถามอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างเวลาที่เราจะไปพบ คือเราไปพบปกติเราก็ไปพบผู้ ผู้ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจก็ไปพบแพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจ
ค่ะ
กับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็ต่างกันอย่างชัดเจนค่ะจริงๆคุณหมอทางด้านอายุรกรรมโรคหัวใจ
ค่ะ
คุณหมอก็จะดูแลในเรื่องของโรคหัวใจ
ค่ะ
การให้ยาที่เหมาะสมนะคะการปรับพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็ คุณหมอบางท่านถ้ามีเวลาคุณหมอก็จะพูดถึงเรื่องของการปรับพฤติกรรมเบาหวาน
ค่ะ
การควบคุมของยา
ค่ะ
ว่าจะให้ยาระดับไหนถึงจะควบคุมความดันโลหิตสูงอะไรต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
ให้เขามีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ แต่ทางในเวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจ
ค่ะ
ก็จะแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกาย
ค่ะ
ว่าออกกำลังกายอย่างไรที่เหมาะสม นอกจากนั้นก็จะดูแลในสุขภาพจิตใจให้ผู้ป่วยด้วย คือจะต่อยอดว่าคนไข้ในคนไข้กลุ่มโรคหัวใจเนี่ยไม่เพียงแต่สุขภาพร่างกายที่เขาจะดี แล้วเขาควรจะมีสุขภาพจิตใจที่ดี แล้วก็การออกกำลังกายบางคนอาจจะได้รับคำแนะนำง่ายๆว่าออกกำลังกายนะออกกำลังกายนะ แต่เขาไม่ทราบเลยว่าเขาควรจะออกกำลังกายยังไงถึงจะเหมาะสม
ค่ะ อย่างไรใช่ไหมคะอืม
กับเขา เพราะฉะนั้นทางด้านฟื้นฟูหัวใจก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาเพื่อหวังผลให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีร่วมกับจิตใจที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาการฟื้นฟูหัวใจหลายๆท่านคงมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงวิลาวัลย์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะและอย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจและอยากจะออกกำลังกาย อย่าลืมพบแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อขอคำแนะนำก่อนที่จะออกกำลังกายค่ะ